อิโอกะมองข้ามช็อต ตั้งเป้าล่าแชมป์ IBF เพิ่ม โดยล่าสุดคาซูโตะ อิโอกะ ได้กล่าวว่า เขาต้องการที่จะพบกับผู้ชนะระหว่างเฟอร์นันโด มาร์ติเนส แชมป์โลกรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของ IBF ชาวอาร์เจนตินา ที่กำลังจะให้ทางเจอวินอันคาฮาร์ดอดีตแชมป์เก่า และคู่ปรับเก่าชาวฟิลิปปินส์แก้มือในเร็วๆนี้ อันจะเป็นการชกล้มแชมป์โลก WBO และ IBF พิกัด 115 ปอนด์ และหลังจากนั้นทางคาซูโตะ อิโอกะ ก็ได้กล่าวขอโทษ แฟนๆมวยกับเนียเตส ที่ต้องรอเขาชั่งน้ำหนักตัวถึง2หน เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเขาเชื่อว่าเป็นเพราะตาชั่งดิจิตอลของตัวเองที่บ้านนั้น มีความไม่เที่ยงตรงอยู่เล็กน้อย ดังนั้นคราวต่อไป เขาคงจะต้องเผื่อความคลาดเคลื่อนนี้เอาไว้บ้าง สำหรับมวยคู่นี้นั้นก็จะมีการชกกันเย็นนี้ในเวลา 3 ทุ่มของประเทศญี่ปุ่น หรือ 1 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทย โดยจะมีการถ่ายทอดสดทางทีวีของประเทศญี่ปุ่นทางช่อง TBS นั่นเอง